ครับมีข้าวให้แดกนะครับผม
อะไรนะ
ฮะ
พูดว่าอะไรครับ
แดกไหมครับ
โอ้โห นะไม่มีใครเคยสอนมารยาทมึงเหรอเวลาจะมาขออะไรใครเนี่ยไม่ใช่พูดว่าให้พูดดีๆไม่ใช่พูดว่าแดกอ่ะมีใครเคยสอนไหม
เป็นที่อะไรอะ
พูดเพราะเหรอพูดเพราะเหรอ
แล้วพี่จะเด็กอะไรครับเนี่ย
อ๋อ บังมึงไงรู้แล้วกูรู้แล้วกูไม่พูดแล้วกันรู้แล้วถือว่ารู้อยู่
เนี่ยผู้ชายคุยกับผู้ชายเลย
ไม่เอาคุยไม่เป็น
เอ้า แล้ว
มันชอบแอคเว้ยสักกูเออผู้ชายอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยเค้ก
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อราเชลครับ
ฝนตกไม่กลางร่มเหรอครับระวังเป็นไข้นะครับ
อะไรนะครับ
ฝนตกอ่ะไม่กลางร่มเหรอครับระวังเป็นไข้นะครับ
หนูอยากเปียกฝนอ่ะ
เอาทำไมถึงอยากเปียกฝนล่ะครับ
อยากเปียกเฉยๆครับ
ระวังป่วยนะครับ ฝนลงหัว
ครับ
ครับมีข้าวให้แดกนะครับผม
อะไรนะ
ฮะ
พูดว่าอะไรครับ
แดกไหมครับ
โอ้โห เหี้ยอะไรวะ
ยินไหมได้ยินไหม
มึงใครเนี่ย
พูดว่าอะไรครับ
ถามไม่มีข้าวให้กินไหมพี่ พี่ตรงไหนอะ
มึงพูดอย่างนี้ใครจะให้มึงแดก
ก็ไม่รู้ดิ
ฮะ
อ่ะมึง
ไม่มีใช่ไหมไม่มีก็ไม่โอเคไม่
แล้วมึงจะเดินมากวนส้นตีนเพื่อ
พวกกูตีเลยมึงอะ
อ้าวแล้วคุยอะไรอ่ะ
มึงคุยเลยอะ
อ้าวแล้วคุยอะไรอ่ะ อ่ะสัตว์เปิดก่อนไอ้สัตว์อ่ะคุยอะไรอ่ะ
นี่เรือนเหี้ยอะไรวะ
คุยมึงเลือนเหี้ยอะไรมึงเลือนเหี้ยอะไรฮะ กูถามมึงเลือนเหี้ยอะไร กูถามมึงเลือนเหี้ยอะไร
มึงเลือนเหี้ยอะไรวะ
มึงเลือนเหี้ยอะไร อ้าวมึงเลือนเหี้ยอะไรล่ะเอาคุยอะไรไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไรให้สัตว์ ไม่มีใครสอนให้มึงอยู่ในโลกในสังคมเหรอไอ้สัตว์ฮะ ไม่มีใครสอนให้มึงอยู่ในสังคมที่ดีเหรอไอ้สัตว์ฮะมึงเลือนเหี้ยอะไร
ไว้ขยะ
อ่ะมึงเลือนเหี้ยอะไร อ่ะ ไอ้เหี้ยทำไมไม่มีใครสอนมึงให้แบบว่าเข้าสังคมที่ดีเหรอแบบอยู่ดีเดินมามีข้าวให้แดกปะใครจะให้มึงกูถามอ่ะใครจะให้มึง
กูอยากคุยกับมันว่ะไอ้เหี้ยน่ะ
อะไร
มึงเป็นอะไรวะ
อะไรอ่ะ ก็ผมก็ถามเลยว่ามีให้แดกไหมแค่นั้นเอง
โอ้โห
ไม่มีก็แค่นั้นเอง
ไม่แล้วกูถามหน่อย
พูดดีๆไม่ได้หรอ
มึงจะมาขอข้าวคนอื่นแต่ว่าแบบคือกูก็ให้ทุกคนนะเวลาใครมาขอดีๆแต่มึงเดินเข้ามาแบบมีข้าวให้แดก
กูรู้จักมึงเหรอแล้วทำไมมึงถึงพูดอย่างนั้นกับกูอะ
พูดลอยๆปะ
โอ้โห
ไม่มึงเป็นอะไรวะ
มึงเป็นเหี้ยอะไรวะฮะ
อะไรนะ
แล้วมันทำเหี้ยอะไรกูอะ
อ้าวแล้วมึงต่อยกูก่อนนะไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูไม่แทงมึงก่อนเลยนะมึงต่อยกูก่อนนะ
มันวิ่งมาทำเหี้ยอะไร3ตัว
เอาแล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะแล้วเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
กูจะคุยกับมันมันเลื้อนเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาแม่งไปบ้านดิเหี้ยเอาไปบ้านเลยไอ้สัตว์
ยาวอ่อนนี่ฮะ มึงอยากเลื้อนใช่ปะเดี๋ยวมึงเจอเลื้อนกว่าไอ้สัตว์ ไอ้บังชุบมันดิชุบมันดิ
ชุบแล้วกูชุบแล้วกูชุบแล้ว
กูไปดูตรงข้างล่างแป๊บ
ดึงของไม่ได้
ไอ้เค้กถือปืนไว้ก็ได้นะเค้ก
แล้วพากูมาไหม
อ้าวกูอยากกูเอากูทำไมกูมีความสุขทำไมมีอะไรปะ
ไอ้เหี้ยนี่
อ้าว
ชอบเลื้อนไม่ใช่หรอ
ชอบแบบเลื้อนมึงชอบไหมเหรอ
มึงชอบไม่ใช่เหรอเลื้อน
ชอบเลื้อนไหมเหรอ
ไอ้ควยมึงชอบเลื้อนไม่ใช่เหรอไอ้ควย มึงชอบเลื้อนป้าไอ้ควยเนี่ยมึงชอบเลื้อนป้าไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมึงชอบเลื้อนไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวมึงเจอเลื้อนกว่าเนี่ยไอ้ควยฮะมึงอยากเจอเลื้อนหน่อยสัตว์ฮะ
ไอ้ดุ๊กไม่ต้องอย่างนั้นปล่อยให้มันวิ่งเล่นอยู่ในบ้าน
เออมึงชอบเลื้อนเหรอ
เอาหมามาเลี้ยงดุ๊กเอาหมามาเลี้ยงเอาหมามาเลี้ยง
ก็มา
อะไรนะ
อะไร
เย็ด
อะไร
เย็ด
หมัดเปล่าด้วย
อะไร หมัดเปล่ามึงก็ไม่มีวันชนะกูไอ้กากอะไรมึง
เป็นไรเนี่ย
เอออะไรเนี่ย
เฮ้ยมึงค้างปะเนี่ย
มึงเอออะไรเนี่ยเอ้ย
มึงค้างปะเนี่ย
เอออะไรเนี่ย
ถามหาว่ามีข้าวแดกไหมแค่นั้น
อะไรนี่ไงกูมีแต่หมัดแต่มึงจะแดกป้ายสัตว์นะ
เนี่ย
แดกป้าย
กูพามาแดก
ป้าแดกป้าแดกป้า
เนี่ยกูพามาแดกข้าวเนี่ยไอหมากูพามาแดกข้าวเนี่ยไอหมา
แดกป้ายควยนะ
ไอ้ดุ๊กไอ้ดุ๊กไม่ต้องไอ้ดุ๊กเดี๋ยวมันตายดุ๊กเอาไม่เอาตาย
มึงแดกป้ายควย
เอามาเลี้ยงเพื่อนเอามาเลี้ยงดุ๊ก
แดกป้าไอ้ควย
ไอ้ดุ๊กเอามาเลี้ยงดุ๊กเอามาเลี้ยง
มูดิเหี้ยไอ้กากพูดดิมูดิสัตว์พูดดิไม่พูดอ่ะไอ้กากไอ้ควย พูดเดี๋ยวไม่พูดเก่งไม่เก่งเหมือนอยู่แหละแล้วให้ควยเนี่ยต่อยดิควยไอ้เหี้ยเลื้อนไอ้ควย จะเลื้อนทำควยเลยวะฮะ
ฮะกูถามจริงมันไม่เคยมีใครสอนมารยาทมึงเหรอว่าเวลามาขอข้าวใครแดกไม่ใช่พูดมาแดกฮะไอ้เหี้ย
ไอ้ควย
ฮะมีใครเคยมีใครสอนมารยาทหรอไหม คนรู้จักมึงมีไหม ในเมืองอะไรเงี้ย
เออ
ไอ้รอบนี้ถ้าชุบขึ้นมาไม่ต้องไอ้นี่นะ ขอคุยกับแม่งเนี่ย6 นาทีเนี่ยกว่าเซิร์ฟจะรีเนี่ย ไม่ต้องไปต่อยมันนะปล่อยมันวิ่งเล่นวิ่งผ่านไปละ
อย่าร้องนะไอ้สัตว์อยากเลื้อนอ่ะ
ฮะไม่มีใครเคยสอนมารยาทมึงเหรอเวลาจะมาขออะไรใครเนี่ยไม่ใช่พูดว่าให้พูดดีๆไม่ใช่พูดว่าแดกอ่ะมีใครเคยสอนมึงไหม
เป็นเหี้ยอะไรอะ
ไม่ก็รู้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 ว่าเขาสอนมายังไงก็รู้ก็รู้
เหมือนแบบ
เรารู้ว่านายไม่มีนายไม่มีคนสอนเรารู้เรารู้เรารู้ไม่เป็นไร
เหมือนสมองไม่มีเลยเนาะ
เรารู้ว่านายไม่มีคนสอนเรารู้เรารู้เรารู้ เราไม่ถือสานะเราไม่ถือสาเราไม่ถือสาเราไม่ถือสา
นายคงไม่มีใครคบอ่ะชีวิตเนี้ย ทำตัวสะทุนอย่างเงี้ย
นะ
เนาะ
พวกเราไม่ถือสานะ เรารู้ว่าไม่มีคนสอนนายเรารู้เรารู้เรารู้แต่เราไม่ถือสานะ
ไม่เป็นไรหรอกเนาะเราเข้าใจนายเนาะ ชีวิตนาย น่าสมเพชอะเนาะ
เราจะพูดให้เอาบุญก็ได้นะแต่ นายเวลานายขอของคนอื่นนายก็พูดดีๆกับเขาหน่อยก็ได้
ใช่นายแบบคนเขาจะได้แบบว่าเอาของให้บางทีเขาก็แบบให้โดยที่แบบไม่ต้องมึงต้องมาซื้ออะไรเงี้ยนายไม่ต้องมาซื้ออ่ะ ไม่ใช่นายเดินเข้ามาแล้วบอกว่ามีข้าวแดกปะ เราถามจริงถ้ามีคนมาพูดอย่างนั้นกับนายนายให้แดกปะ
ไม่เพื่อนมัน พูดไปมันก็เท่านั้นอ่ะมันไม่มีคนสอนเพื่อน
ให้เหรอ ให้ปะ
ให้ดิ
โอ้โหนายแม่ง
อ๋อ
โคตรเฟี้ยวเลยว่ะนาย
นายเหมือนนายเหมือนพวกแบบขอทานอ่ะนายพวกขอทาน
พูดอย่างเงี้ยใครจะให้แดกถูกปะ
นายเหมือนพวกขอทานอ่ะ
อะไรนะพูดนายพูดอะไรนะ
พูดแบบนี้ใครจะให้แดกอ่ะถูกปะ
อะไร
คืออะไร
อะไร
คืออะไร
มึงเมาบอกว่าเอ้ย
เอามึงบอกเอามึงบอกพูดอย่างนี้ใครจะให้แดกแล้วมึงก็พูดอย่างนั้นเพื่อ
กูถามไงไม่มีไหมมีให้แดกไหมไม่มีก็คือไม่มีแค่นั้นเอง
ก็มึงมีให้แดกมึงก็พูดดีๆก็ได้
ควักอาวุธเหี้ยเลย
เย่เอ้า
ควักอาวุธอะไรใคร
ควักกูแทงมึงยังกูควักแล้วเนี่ยเอากูมีกูควักเนี่ยกูแทงมึงยังตอนที่แลนอ่ะมึงต่อยกูก่อน คือยังไงมึงจะร้องอะไร กูควักเฉย
เพื่อนกูยังไม่ได้ควักเลย
ไม่กูควักเฉยแล้วกูไม่แทงมึงเลยมึงมาต่อยกูก่อนอันนี้มึงจะร้องอะไร
มึงเดินหนีไปแล้วมึงก็พูดว่ามึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรเอาเพื่อนกูก็รอเหี้ยอะไร
แล้วมึงตามกูทำไม
เอามึงเป็นอะไร
เอาแล้วแลนมึงเหรอ
ไม่ได้หรอ
กูไม่ได้เดินตาม
กูเดินไปไหนก็ได้ปะ
กูวิ่งไปทั่ว
สาธารณะปะเฮ้ย
มึงหลอนไหมเนี่ยมึงสร้างเหรอแลนอะหรือยังไง
ที่อื่นก็ได้ไอ้เหี้ยมึงเดินตามกูไง
เอ้าอะไรมึงเป็นใครกูต้องเดินตามมึงเนี่ยมึงเป็นใครเนี่ย มึงยิ่งใหญ่หรือไง
มันที่สาธารณะกูเดินไปตรงไหนก็ได้พี่ตรงไหนเนี่ย ฮะไอเสี่ยว เป็นใครวะมึงหิวแสงเหรอหรือว่าอะไรวะฮะไอปัญญาอ่อน หิวแสงเหรอมึงอะ
อ้าวเฮ้ยเงียบเลย เฮ้ยมึงไปต่อดิ
มึงไม่เก่งมาตอนแรกแล้วเหรอ
มึงไม่ต้องงอแงดิมึงไปต่อดิ มึงไปหา
มึงก็อยู่ตรงนี้ทั้งวันอะมึงอยากเลื้อนอะ
มึงอย่ามาหาความถูกต้องทั้งที่มึงยังทำผิดอยู่เลยมึงอย่ามาหาความถูกต้องเลย จริงๆนะสมเพช
ไม่ได้ให้คนอื่นก็สงสารด้วยไอ้เหี้ย ทำตัวอย่างเงี้ยไอ้สัตว์ กูบอกแล้วว่ากูไม่ถือสามึงหรอกมึงไม่มีคนสอน
สรุปยังไงแลนคือกูไม่สามารถวิ่งไปไหนมาไหนได้เลยกูเป็นวิ่งตามมึงไปแล้วถูกไหม เฮ้ยเบาไหมเนี่ย
เบาแล้วเบา
เบาแล้วติดเบาแล้วออกลูกเบาแล้ว
ไม่หลังรีมึงต้องเข้ามาด้วยนะ
มันดึงอะไรไม่ได้เลยครับมันดึงอะไรไม่ได้หลังรีมึงต้องเข้ามานะเออมึงต้องมาต่อเลยนะ
ไอ้สัตว์กูบอกเลย
พูดว่าอะไรนะพูดอะไรไม่ได้ยิน
แกล้งบ้าเหรอ
แกล้งดับไปแล้วดิแกล้งหูดับไม่ได้ยินอะไรแล้ว ฮะทำไมเออคือสรุปในแรงกูวิ่งตามมึงไม่ได้หรือยังไงหรือกูวิ่งไปไหนไม่ได้เลยถูกไหม
ต้องมึงดิเกี่ยวอะไรกู
เอาแล้วตอนแรกมึงจะบอกทำไมว่ากูวิ่งตามมึงเออก็บอกว่ากูวิ่งตามมึง
เนี่ย
แล้วบอกอะไรนี่มึงบอกเรื่องของกูมึงเป็นอะไรมึงทำไมดิ้นแล้วมันแบบไอ้เนี่ยมันแถไม่ได้เหรอ
ไม่ได้วิ่งแบบวิ่งไปท่วงไงเข้าใจปะมึงวิ่งมาหากูไง
อ่ะ อะไรทำไมอ่ะ
อะไรวะ
อันนี้คืออะไรนะกูวิ่งมาแงะแล้วมึงมาต่อยกูเพื่อ
วิ่งมาหากูอะ
แล้ว
เพื่อนกูยังไม่ได้ถืออาวุธเลยตอนวิ่งไปหามึงอ่ะมึงบอกว่ามึงเป็นเฮียอะไรอ่ะแล้วมึงเป็นเฮียอะไรอ่ะเอ้าแล้วกูทำไงอ่ะ
มึงให้กูทำไงมึงเห็นกูเป็นไอ้เนี่ยเทวดาเหรอแบบมึงแบบว่ากูจะต้องให้อภัยมึงงี้เหรอ
ถามกูทำไมถ้าเป็นเฮียอะไรอ่ะ
เอ้ามึงด่ากูก่อนหรือเปล่าครับ
มึงถามหรือเปล่าเฮ้ย
ใครด่ามึงใครด่าครับ
มึงอ่ะ
มึงอ่ะ
ว่าอะไรอ่ะไหนพูดมาดิ
มึงอ่ะ
บอกว่ามึงบอกมีข้าวให้แดกปะกูถามว่า มึงพูดว่าอะไรนะ
คำด่าหรือเปล่า
ไม่มึงฟังกูก่อนสิกูถามว่ามึงพูดว่าอะไรนะมึงบอกว่ามีข้าวให้แดกปะแล้วพอกูไปหาอีกรอบนึงมึงบอกว่า มีข้าวให้กินปะครับ บอกว่ากวนตีนเหรอ
แล้วมึงก็บอกว่ามึง
แล้วมึงบอกว่าเอาแล้วมึงเป็นเฮียอะไร
อ่ะ
มึงจะแถอีกฮะไอ้เป็นยอน
มีอะไรต่อไหม มีอะไรแถต่อไหม
กูถามว่ามึงจะแถเฮียอะไรอีก
แล้วคราวนี้กูควักอาวุธขึ้นมาปุ๊บอ่ะกูควักแล้วกูแทงไหมกูไม่ได้แทงมึงมึงต่อยกูอ่ะกูก็แทงมึงดิ
ไอ้เหี้ยมึงควักมาเนาะไอ้เหี้ยใครก็ป้องกันตัว
ก็มึงด่าก่อนไงก็กูถามเนี่ยมึงด่าก่อน ควักก่อนไม่เกี่ยวกันหรอกแต่มึงอะต่อยเพื่อนกูก่อน
ควักก่อนไม่เกี่ยวหรอก
เขาก็เปิดดิรออะไรอ่ะใครจะยอมให้ ตี
เฮ้ยมึงเอ๋อปะวะ
มึงแม่งสดดีว่ะไอ้เหี้ย
มึงเอ๋อปะ
ใช่มึงเป็นใครมาจากไหนวะไอ้สัตว์
อ่ะมึงตอบกูดิไอ้เหี้ยติ๋มมึงใครวะ
มึงไม่นักเลงดีว่ะไอ้เหี้ย
เออมึงใครวะ
กูอยากรู้ชื่อมึงจริงเลย
กูบอกนะกูไม่ถือสามึงนะกูไม่ถือสามึงว่าเพราะกูคงรู้ว่ามึงไม่คงไม่มีใครสอนอะ
มึงคงไม่มีใครคบอะชีวิตอะ
อ๋อเราไม่ถือสานายนะ
แค่นั้นแหละ
แต่หลังลีมึงต้องเข้ามานะกูบอกก่อน
เข้ามานะ
กูไม่เข้า
อ้าว
ไม่เข้าก็ breaking ครับไม่เข้าก็ breaking เนาะ
โอเคก็ breaking ไปเด้
ครับ
ไม่รู้จักจะเบรกรถอ่ะ
โอ้โห
ครับพี่ก็รู้อยู่สภาพนี้ไม่น่ารู้จักเนาะ พวกกดเซิร์ฟอะไรเงี้ยไม่น่ารู้จัก
ตายไปในบ้านกูไอ้เหี้ยไอ้ควาย
ไม่น่ารู้จักพวกกดเซิร์ฟอะไรเงี้ย
ไม่น่ารู้จักไม่น่ารู้จักแค่นี้ก็อ่ะ มึงได้มายังไงวะมึงซื้อมาเหรอหรือมึงอะไรนะฮะ เอาไงอะกี่ทีไม่เข้ามาก็
สวัสดีปีใหม่
กูถามว่าร้านมึงมีอะไรน่าแดกบ้าง
ขอบคุณ follow นะจ๊ะ วาระสุดท้ายของมึงมาถึงแล้ว
ขอคนตัดเลยว่ะมีมเนี่ยไอ้เหี้ย
อย่าโคตรบั้มนี้เลยโคตรแบบว่าโคตรแบบโคตรช็อตอย่างเงี้ย โอ้มีข้าวแดกไหมฮะพูดแดกเหรอ แล้วพี่จะแดกอะไรครับ
เกิดมาแล้วเว้ย แบ็คมาเนี่ยไอเนี่ย
ใช่เหรอ
เอ้ยมันมาว่ะ
มึงเอามาดิน้อง
ฮัลโหล เหรอ เหรอ มันได้พูดอ่ะ
ว่า
คุยกับน้องมาดิ
โหลได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินครับ
ฮะ
ไม่พูดเพราะจัง
อะไรครับเนี่ย
มึงสมองเสื่อมบอกว่าเฮ้ย
ทำอะไรกันครับเนี่ยพี่ ทำอะไรกันครับเนี่ย
ตลกเหรอ
อ๋อตลกแต่ไม่ตลอด
พูดเพราะเหรอพูดเพราะเหรอ
แล้วพี่จะเด็กอะไรครับเนี่ย
อ๋อ บังมึงไงรู้แล้วกูรู้แล้วกูไม่พูดแล้วกันรู้แล้วถือว่ารู้อยู่
ใครจะ พูดอะไรอีกไหมครับ
มึงหิวแสงเหรอวะ
รู้เยอะ
กูถามจริงว่ามึงหิวแสงเหรอ
ข้าวครับพี่ผมไม่ได้หิวแสงครับ
มึงหิวแสงเหรอมึงวิ่งเข้าหาพวกกูเงี้ยมึงหิวแสงเหรออันนี้กูถามจริง
ก็ถามทุกคนอ่ะมีข้าวเด็กไหม
อยู่แสงเหรอ
ผมก็บอกว่าผมก็ถามทุกคนนะ
รู้มือแล้วบัง
รู้มือ
มึงพูดว่าแดกเหรอ ฮะมึงพูดว่าแดกเหรอ กูบอกให้มึงพูดเพราะๆกูบอกให้มึงพูดเพราะ
รู้มือนะรู้นะ
ขี้เกียจพูดเลยพอได้ยินคำขี้เกียจพูดเลย
สไนร้อยไอ้เหี้ยเนี่ย จริงนะสไนร้อยบ๊อบลีสแวกเกอร์
ๆมึงปวดหลังเหรอมึงปวดหลังเหรอ ฮะ มึงปวดหลังเหรอ
มีข้าวให้เด็กนะครับมันจะตายแล้วครับเนี่ย
มึงพูดว่าอะไรนะมึง พูดว่าอะไร บอกให้พูดเพราะๆบอกให้พูดเพราะ
สรุปผิดโอเคเข้าใจละไอ้เหี้ยคำว่าแดกก็ผิดเว้ย งงว่ะ
มึงรู้จักมารยาท
ไม่ผิดมันไม่ผิดหรอกครับแต่ผมกับคุณไม่ได้รู้จักกันเนี่ย
เออมึงรู้จักมารยาทในสังคมไหมกับการที่มึงไปรู้จักไปคุยกับคนที่มึงไม่รู้จักมึงก็บอกว่าแดกเนี่ยมึงว่ามันสมควรไหม
คำไหนมันผิดครับเนี่ย ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะผมก็ถามว่า มีข้าวให้เด็กไหมแค่เนี้ย
มึงใช้ชีวิตมายังไงวะ
ไม่ให้ก็คือไม่ให้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะผมก็ครับมีให้เด็กไหมแค่นั้นเอง
ไม่ได้ว่าอะไรครับ แค่
ใช่ครับ
แค่ว่าผมบอกว่า
แค่นั้นเอง
ไม่ได้รู้จักกับคุณเนี่ย
ใช่ครับ
คุณก็บอกว่าแค่นั้นเองคุณพูดได้ครับผมเข้าใจว่าคุณถูกสอนคุณถูกสอนมาไง
ที่นี่ครับเนี่ย
เอาก็ไปเลยครับออกเชิญออกได้เลยครับเชิญออกได้เลยครับ เชิญออกไปนอกบ้านได้เลยครับ
เปิดประตูด้วยครับผม
มีมือมีตีนก็เปิดเอาเองครับ
โอเค
สภาพไอ้เหี้ย
รู้มือนะว่ามันต้องการอะไรอะ
รู้มือ airtime เย่เย่เย่วันนี้ได้ออกกล้อง PRR แล้วเย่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 ได้ออกกล้อง PRR แล้วเย่เย่เย่ได้ออกกล้อง PRR แล้วเย่เย่เย่ได้เรือนแล้วเย่เย่เย่
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
ได้โดนพี่ดุ๊กด่าแล้วเย่เย่
ปวดหัววะ
จากที่ดูอยู่มาตั้งนานได้ออกกล้องแล้วเย่เย่เย่ ไอ้เหี้ย กูเจอเหี้ยอะไรวะแต่ละวัน
ทำเหี้ยอะไรกับมันได้บ้างวะไอ้เหี้ยกูไม่อยากให้คนแบบเหี้ยอย่างงี้มันอยู่อ่ะ
กูก็คิดเหมือนมึงอะ
ประตูล็อกครับผมออกไม่ได้ครับ
มือตีนมีไหมครับมีก็พังเอาไว้ครับ
ไม่ใช่ปัญหาของผมครับ
ก็อยู่นี่แหละ
ดีใจไหมครับวันนี้ดีใจไหมดีใจไหม
ใจเรื่องอะไรครับเนี่ย
ผมก็ถามดูครับว่าดีใจหรือเปล่า
ไม่ดีใจครับผม
อ๋อไม่ดีใจเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ครับผม ถ้าเอาจริงแบบ ถ้าจะแจ้งว่า stream snipe เราก็ไม่ได้แบบว่า หลักฐานครบขนาดนั้นนะ
น้องเลมอน
เข้าใจใช่ไหมมันก็ไม่ได้หลักฐานครบขนาดนั้นแต่แค่มันแบบ มันรู้มืออะ
บอกนี่บัง บอกให้แจ้งได้อ่ะแจ้งมันดิ
แจ้งข้อหาอะไรอะ
ไม่รู้อ่ะเลือนปะ ไม่รู้มันเลือนปะอย่างเงี้ย กูคิดอยู่อะว่ามันสามารถแจ้งได้ไหมอะ
กูคุยกับเขาอยู่แล้วกู เขาบอกไอ้นายกเขาบอกว่า ถ้าแบบเนี้ยคือถ้าไม่เข้ามา มันโดนแน่นอนอ่ะแล้วกูบอกว่าเขาเข้ามาแล้วครับแต่การพูดของมันดูแบบเลื้อนคล้ายจะ stream snipe นายกก็บอกว่าเดี๋ยวจัดการให้ครับแล้วเขาก็น่าจะส่งเลขน่าจะเป็นเลขอะไรของไอ้นั่นมาสักอย่าง นั่นแหละ ก็เราก็ไปปล่อยนายก ให้เขาตัดสินเลย ให้เขาแบบ มาดูย้อนหลังคลิปเราก็ได้ได้ไงเข้าใจป่ะแบบสิ่งที่มันกระทำการกระทำมันอะไปเราไป เจอกันเด้อไอ้ดุ๊ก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 ดุ๊ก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  ไอ้เหี้ยเอ้ยกูกำลังจะบอกว่าหมอไม่พอไอ้สัตว์
ได้หมอฮะ
ห้าแล้วเหรอ โอเคห้าแล้ว
อยากย้ายหกว่ะอยากรู้ในตัวมีที่อะไร
เหี้ยเฮ้ยกูกำลังจะบอกมึงว่าตอนแรกมันหมอสามไว้เพื่อน ไม่ใช่หรอก
อยากรอหกกันได้ปะอยากรู้ว่าในตัวมีที่อะไรมั้ง
ไม่น่ามีหรอกไอ้เหี้ยทรงเนี้ย
ไปเลยไปเลยเค้กไม่ต้อง ไปเลยปล่อยให้เขาจัดการไปเราใช้ชีวิตของเราดีกว่าอยู่กับมันมากเยอะเสียเวลา airtime มันเยอะแล้ว ใช่แล้วมันก็หลุดพูดถูกต้องถูกต้องที่เราพูดบทนะคอมอ่ะแล้วมันก็ลงมาพูดเพราะเหรอ ไอ้แบ็คก็พูดเพราะเหรอแล้วพี่มีอะไรให้ผมแดกไหมครับ
เขาขาดคนซ่อมโซลาร์เซลล์เนี่ย
ไอ้ดุ๊ก
เออ
แต่นายกเต็งเขาบอกว่า เดี๋ยวจัดการให้กูว่าเขาน่าจะมาดูย้อนหลังคลิปแล้วก็ตัดสินแล้วแหละแบบกูว่านะถ้ามันจะเช็คย้อนหลังเราอยู่แล้ว
เอาดูย้อนหลังตัดสินไป
ใช่ มันดูออก
แต่คำพูดเมื่อกี้คือมันไม่ใช่เว้ยเราเพิ่งดูไอ้นั่นมา
เราเพิ่งดูนะคอมมาแล้วก็เข้ามาเลยแล้วแบบพูดเพราะก่อนเลยแบ็คมาพูดเพราะเหรอแล้วพี่มีอะไรให้ผมแดกไหมครับนี่
อะไรอ่ะมันทำไมวะ มันเข้ามาแล้วมันพูดว่าอะไร
เว้ยกูว่าครับ มันตอบพูดเดียวกู
โอ้อะไรเฮียตอมเขาไปยืมเฮียอะไรเบลล่างวะ
หมาเด็กหาทางกลับบ้านมั่ว
กูเห็นละ
รวยอ่ะรวยนะพี่
นี่ไงนายกมาแล้ว
พี่
ครับ ครับ
ผมไปคุยกับเขามาแล้วพี่ไปเดินดำเนิน story กันต่อเลยก็ได้
story นะครับ
เพราะว่าเขาบอกทางนายกว่ามันเป็น role ของเขาครับ
อ๋อ role ของเขา
ใช่พี่ก็ดำเนิน story ต่อเลยครับ
เดี๋ยวรอคุยกับบังได้ไหม
มาแล้วครับ
เนี่ยบังนายกออกมาแล้ว
พี่บางผมได้ไปคุยกับเขามาแล้วเขาบอกว่ามันเป็น role ของเขา
อ๋อแต่
ใช่แล้วทีนี้แอดมินก็เลยนั้นก็ถ้าเป็น role ของคนอันนั้นคุณก็ต้องยอมรับความเสี่ยงนั้นก็
ไม่แต่คำพูดตอนก่อนรีคือผมบอกให้เขาเข้ามาต่อใช่ไหมครับเขาบอกว่าเขาพูดว่ากูไม่เข้าแล้วบอกว่าพี่ดูก็พูดว่าถ้าไม่เข้ามึงก็โดน breaking ก็ breaking ไปเลยกูรู้จักแต่เบรกยางอันนี้คือมันเป็นอะไรไหมครับ
ตรงนั้นได้ดูแล้วครับ แล้วเดี๋ยวแล้วทีนี้ก็ คุยกันว่าจะให้ดำเนินพวกพี่ดำเนิน story ต่อ แต่ว่าเดี๋ยวพวกผมจะจับตาดูให้
อ๋อถ้างั้นก็พวกผมก็คงไม่ไปอะไรเขาแล้วเพราะมัน
เพราะ
ใช่
เขาเข้าใจอยู่ครับพี่
ใช่ครับ
ดูเหมือนที่บังพิมพ์ไปอ่ะเพราะว่าคำพูดของผมเพิ่งดูไอ้นั่นกันมา
แล้วมันมีใช่ก่อนที่เขาจะลงมาครับพวกผมเพิ่งแบบว่าก็เหมือนแบบตอน stream ก็คือแบบส่งคลิปไอ้นี่กันให้ดูเล่นนะครับคลิปนักคอมที่แบบเป็นแบบว่ามันเป็นในหนังนะครับแบบว่าแบบพูดเพราะเหรอพูดแดกเหรออะไรเงี้ยแล้วพอเขาเนี้ยจังหวะที่เขาลงมา
มันพูดเหมือนกันเลยอ่ะ
เขาก็เหมือนแบบ มันคือมันทำให้คิดนะครับว่าแบบว่า เหมือนเขาก็นั่งดูอยู่ก่อนที่จะลงมาแล้วพอลงมาปุ๊บก็แบบว่ามาเล่นตามที่ผมเพิ่งดูเมื่อกี้เพิ่งแซวมาเมื่อกี้มาพวกผมพอเขาเล่นอย่างนั้นพวกผมก็เงียบเลยแล้วก็แบบว่าอย่างงี้รู้มืออะไรเงี้ยครับมันแค่ดูสอบไปทางนั้นเฉยๆครับที่พวกผมหมายถึง ใช่ครับ
ไม่เป็นไรครับนายกตัดสินยังไงก็ตามนั้นเลยครับ
ใช่ครับพวกผมไม่ได้อะไรครับแค่แบบว่าที่แบบมาเจออย่างนี้แล้วแบบผมแค่รู้สึกว่า ก็อยากให้แบบว่า มันสังคมมันเป็นสังคมที่ดีครับอะไรเงี้ยถ้าแบบถ้าเขามาทำอย่างนี้พวกผมก็ไม่โอเคเงี้ยหมายถึงว่าแบบไม่ใช่แค่กับพวกผมครับไปทำกับคนอื่นมันก็คงไม่โอเคอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นเฉยๆ
ไอ้ตรงนั้นเข้าใจอยู่ครับพี่
นั่นแหละครับ
เอาเลยครับสเต็ง
ไม่น่ามีอะไรแล้ว ก็ตามนั้นเลยครับไม่มีอะไรแล้วก็ไม่ได้ไปต่อกับเขาด้วยเพราะว่าปล่อยเขาไปเดี๋ยว
โอเคครับ
ครับผมครับ
ครับ
แล้วเขาจะออกบ้านไงวะ
ปล่อยแม่ง
โซลาร์เซลล์
ซ่อมซื้อกล่องซ่อมเราทำเซลล์ด้วยรู้ไอ้คนเนี้ย
มึนเว้ยเฮีย บอกเป็นโลคุยอะไรสัตว์
อย่างว่าแหละกูเข้าใจทางนายกก็คือมันก็เราก็ไม่ได้แบบว่าคือมันก็ไม่ได้หลักฐานชัดขนาดที่แบบว่ามันอย่างเงี้ยเพราะมันก็เป็นมุกไอ้มุกล็อกหรืออะไรเงี้ย
เราแค่ถามไงว่ามันสามารถทำได้ไหมมันแจ้งได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะกูไม่รู้สึกเริ่มไม่โอเคแล้วไง
ไม่โอเคว่าแบบมันดู น่าเกลียดเฉย
ไม่ไอคำพูดก่อนรีผมแค่ไม่โอเคกับแม่ตอนนั้นอะ แต่ไอ้เหี้ยที่มันแบบเลือนพูดนะผมว่ารู้ว่ามันอาจจะเป็นโลของมันแต่ไอ้เหี้ยคำพูดก่อนรีที่มันแบบว่า
ทองเหลือ160น่ารับไปนะไม่ต้องแบบเอาแพ็คเองก็ยังพอไหวอยู่
เขื่อนพี่ เราจะเป็นอันธพาลไม่ได้โลเราอะไล่จุด ซ่อมไฟอะ โซลาร์เซลล์อะใครไม่
มันคิดว่าเป็นโลมันก็เป็นโลได้เว้ยไอ้เหี้ยถ้ามันคิดว่าจะเป็นโลอะแต่มันไม่มีคนเล่นหรอกไอ้เหี้ยโลปัญญาอ่อนอย่างนั้นไงไม่มีวิธีคิดไงป่วย
คำพูดมันอะไม่สวย
ใช่มันโลไปโลเหี้ยนี่ไปอยู่ประเทศไหนก็ไม่รอดหรอกไอ้สัตว์
เหมือนแบบเข้ามาไม่มีอะไรให้เขาเอาแล้วมากวนตีนไล่จนตีนเขาอะ โอ้ยถ้ามีอาวุธนะบอกเลยหายไอ้เหี้ยนะ
ก็ถูก
กูพาขึ้นเครื่อง
คนดูบอกว่าถ้ามันอ้างว่าเป็นโลมึงก็ต้องทำตัวอย่างนี้ทุกคนนะไม่ใช่ทำกันแบบว่าพวกกูที่จะตีมหรืออะไรอย่างงี้นะ
ถูกไหม